ตูมกล้าใช้คำนี้เลยครับว่าตูมเคยใช้ชีวิตในวงการบันเทิงแบบ3ล้อถูกหวยมาแล้วตูมใช้เงินจัดงานวันเกิดแต่ละปีเป็นล้านนะครับคนบ้าเลยจัดงานวันเกิดเป็นล้านอ่ะคือเราอยากใช้เงินซื้อความลักชูรี่คนที่อยู่รอบตัวตูมตอนนั้นก็จะมีแต่คนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์เพื่อนสนิทตั้งแต่จันทบุรีหายไปหมดเป็นปีๆตูมไม่เคยได้คุยกับเพื่อนสนิทเลยตูมเลยกลายเป็นคนที่ถูกเคลือบด้วยกิเลสแล้วตัณหาตูมกล้าพูดคำนี้เลยนะว่าช่วงที่ตูมอยู่จุดที่สูงที่สุดในวงการนั่นคือช่วงที่ตูมตกต่ำที่สุดในชีวิตครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมโจโปรปอินนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะพาไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับดารา นักแสดง พิธีกรและดีเจชื่อดังคนหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เขามีความฝันที่อยากจะเป็นดารามาตั้งแต่เด็กเลย เขาจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้างกว่าที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างในทุกวันนี้นะครับ และเมื่อเขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาได้เผชิญความเฟลและอุปสรรคอะไรอีกบ้าง ในวันนี้ครับพวกเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับเขา เขาจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากดีเจมะตูมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
จริงๆมะตูมเป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่มีพี่สาว1คนที่อายุมากกว่า1ปีแล้วก็มีน้องสาวอีก1คนก็คือเราอ่ะจะเป็นผู้ชายคนเดียวในบรรดาลูกทั้ง3คนคุณพ่อมีอาชีพเป็นนักร้องคุณแม่มีอาชีพเป็นแม่ครัวแล้วเราก็จะมีร้านอาหารเปิดร้านด้วยกันพ่อก็จะร้องเพลงแม่ก็จะทำกับข้าวพี่สาวก็เป็นนักร้องร้องเพลงได้ส่วนตูมอ่ะอยากเป็นนักร้องมากแต่ว่าเป็นไม่ได้เพราะว่าเสียงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นได้แค่แบบแดนเซอร์ <laughs> หรือว่าแบบเดินเล่นในร้านอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองนะครับคือตอนเด็กๆจริงๆก็โตมาในครอบครัวที่อบอุ่นจนกระทั่งมาถึงภาวะยุคฟองสบู่แตกคุณพ่อก็เหมือนเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาเงินไปร้องเพลงที่อเมริกาครับจากเหตุการณ์นั้นคุณพ่อก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยหย่ากับคุณแม่ไปเลยก็กลายเป็นว่าคุณแม่เลี้ยงเรา3คนพี่น้องกันแบบลำพังที่เมืองไทยจนกระทั่งตูมเข้าสู่ช่วงมัธยมต้นคุณแม่เลยตัดสินใจแต่งงานใหม่กับชาวต่างชาติแล้วก็พาลูกทั้ง3คนไปอยู่เยอรมันคือตอนที่เราอยู่ไทยอ่ะเราก็จะอยู่ในสังคมแล้วก็โรงเรียนอีกแบบหนึ่งพอเราได้อยู่เยอรมันสังคมมันถูกเปลี่ยนตูมอยู่โรงเรียนไทยอะค่ะเพื่อนเยอะมากเป็นเด็กกิจกรรมมากในไทยสุดท้ายแล้วเทอมถัดมาตูมกลายเป็นว่าตูมต้องไปอยู่โรงเรียนเล็กๆที่อยู่ห่างตัวเมืองของฮัมบวร์กไปอีกเป็นชั่วโมงก็คือเป็นโรงเรียนเหมือนชนบทเลยอะต้องเดินไปเรียนอะตูมเดินไปโรงเรียนนะตูมไม่ได้นั่งรถเมล์ไปนะกับในห้องเรียนที่มีคนแค่ประมาณ25คน และไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษตูมจำได้ว่า3 เดือนแรกอะตูมอยู่ไม่ได้ตูมทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับพ่อเลี้ยงแล้วตูมแบบมันจะมีวันหนึ่งที่แบบตูมตัดสินใจแล้วว่าตูมจะกลับไทยและนั่นเป็นช่วงคริสต์มาสหิมะตกครับตูมอะทะเลาะกับแม่กับพ่ออะเดินออกจากบ้านแบบไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่แม้กระทั่งถุงเท้าอะเพื่อไปสถานีรถไฟเพื่อจะนั่งไปสนามบินเพื่อบินกลับไทยแต่ไม่มีเงินคือด้วยความเป็นเด็กอะเด็กที่มันงอแงเอาแต่ใจอะสุดท้ายแล้วคือตูมเกือบตายอะคือแม่กับพ่อเลี้ยงอ่ะแจ้งตำรวจและขับรถตระเวนหาเราอ่ะสุดท้ายอ่ะพอตอนเจอกันอ่ะคือมือตูมแข็งเนี่ยแล้วเขาต้องจับตูมไปแช่น้ำอุ่นนะแล้วแบบเหมือนเข็มแทงทั้งล่างเลยอ่ะแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้ว่าต่อไปนี้จะไม่ใจร้อนจะไม่หนีออกไปจากบ้านอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนเป็นประสบการณ์สอนเรานะตอนนั้นนะแต่ว่าตูมจำได้ว่าช่วงเวลาของตูมตั้งแต่อายุ15จนถึง18ที่เยอรมันอ่ะ โคตรเหนื่อยโคตรแบบมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไปเมืองนอกไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เราคิดเลยนะครับ คือพอหลังจาก18เราเริ่มโตแล้วเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเยอรมันไม่ใช่ทางของเราเรามีความฝันเราอยากเป็นดาราแต่ความฝันของเรามันไม่เคยเป็นฝันมันเป็นเฟลมาตลอดเพราะเราไม่เคยได้แรง support จากครอบครัวความสามารถของตูมคืออะไรร้องเพลงก็ไม่ได้เล่นละครก็ไม่ได้พูดจาก็ไม่เพราะแถมเป็นตุ๊ดอีกจะเป็นพระเอกเหรอก็ไม่ได้มันอะไรก็ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยความสบประมาทแรกที่อยากเอาชนะคือแม่ตัวเองมันเลยทำให้เราตัดสินใจทิ้งทุกอย่างที่อยู่เมืองนอกและกลับมาตามความฝันตัวเองที่ประเทศไทยในบ้านเกิดของเราครับ เราก็มีไอดอลเนาะเพราะเมื่อก่อนเราจัดรายการออนไลน์ครับใน Camfrog ตอนอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็มีไอดอลเราก็ชอบมดดำอาไก่ไก่คุยตุยเขียดังมากแล้วก็มีพี่โอปอ อะไรอย่างเงี้ยพี่ชาวชาวแบบอุ้ยอยากเป็นแบบพวกเขาจังทำยังไงดีก็เลยลองไปสมัครซึ่งตอนนั้นไม่ได้อยู่กรุงเทพก็อยู่จันทบุรีก็ส่งเทป demo ไปแกรมมี่ตูมกรอกใบสมัครพร้อมกับรัศมีแขเลยไม่เคยเรียกตูมเลยสักครั้งตูมไม่รู้ว่าเขาได้เปิดอ่านหรือเปล่าด้วยซ้ำ <laughs> พอเขาไม่ซื้อเราเราก็ต้องกลับไปวนวังเดิมเรามาจาก Camfrog เราก็เลยกลับไปสู่วงการ Socialcam ตอนนั้นดังมากตูมก็เลยไปอัดคลิปเล่น phone in ด่าคนนั้นคนนี้ตามสไตล์ของเราเองครับจนสุดท้ายแล้วกลายเป็นเราดังขึ้นมากลายเป็นเน็ตไอดอลอันนี้คือย้อนไป10 ปีที่แล้วนะคำว่าเน็ตไอดอลมันแบบกำลังบูมมากเราก็เดินสยามอยู่เด็กต่างจังหวัดเนาะขึ้นมากรุงเทพตอนนั้นอะหรูสุดคือพารากอนถ้ากูเช็คอินพารากอนเท่ากับว่ากูเป็นคนในกรุงเทพแล้วโว้ยเดินพารากอนนี่แหละเดินเดินเดินปุ๊บแล้วอยู่ก็มีสายเข้ามาแบบสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ดีเจมะตูมไหมครับบอกใช่ครับ ครับผมเล็กนะครับจาก A-Time Media ครับ อุ๊ยเขาดูเทป demo หรือเปล่าวะตอนนี้ในใจแต่ว่าตอนนั้นอะเรากำลังจะได้เล่นละครแล้วไงเราก็จะแบบครับมีอะไรไม่ทราบครับนี่เป็น feel ดาราหนึ่ง <laughs> เป็น feel ดาราก่อน เผอิญทางคณะผู้บริหารสนใจอยากให้ดีเจมะตูมเนี่ยมาร่วมงานกับทาง A-Time เป็นหนึ่งในดีเจเพราะกำลังตามหาดีเจใหม่อยากให้มาทำเทป demo ครับ อันนี้พี่ชอตฝากมา ตอนนั้นน่ะ เหมือนกูเป็นเจ้าของพารากอนเลยอะ รบกวนมะตูมสะดวกเข้ามาทำ demo ช่วงไหนได้บ้างครับตูมจำได้แล้วว่าตูมแบบติดโทรศัพท์ตูมแบบ ขอเช็คคิวก่อนนะครับยังมีความเป็นดาราอยู่ยังมีความเป็นขออนุญาตเช็คคิวนะครับเช็คคิวประมาณ1ลมหายใจก็คือ โอเคคิวได้ครับก็คือเช็คคิวแค่นั้นเลยเขาก็เลยเรียกไปซึ่งตูมอยู่จันทบุรีใช่ไหมครับพอตูมได้มา demo ที่เอทามีเดีย ตูมย้ายจากจันทบุรีขึ้นกรุงเทพมาเช่าห้องมหาวิทยาลัยตรงหลังม.ธุรกิจบัณฑิตคลองประปาครับห้องอ่ะเป็นห้องเล็กๆ22ตารางเมตรต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปขึ้น BTS หมอชิดเพื่อไปทำเทป demo ที่อโศกเป็นเวลา9เดือนเต็มแบบไม่ได้เงินครับทำ demo มาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วเดือนที่9คือเดือนธันวาคมเขาก็บอกว่าปีหน้าเนี่ย จะบรรจุแล้วนะ ตูมได้แล้ว ตูมได้งานนี้แล้วตูมดีใจมากเลยแต่ขอเช็คคิวก่อนนะเพราะพี่ไม่รู้จะให้ตูมจัดกับใคร เพราะไม่มีดีเจคนไหนอยากจัดกับตูม คือ DJ A Time เขามีมาตรฐานที่ดูแพงของเขาอยู่แต่ตูมคือแบบหยาบคายกักขักพูดจากระโชกโฮกฮากอะไรอย่างเงี้ยตูมเข้าใจพี่ๆหลายๆคนก็คงแบบหุ้ยไม่กล้าจัดกับตูมอะไรอย่างเงี้ยตูมเข้าใจครับมีดีเจคนหนึ่งที่ยกมือบอกหัวหน้าว่า เดี๋ยวขึ้นกับมะตูมให้เดี๋ยวคายตะขาบให้เองเดี๋ยวสอนเองค่ะ ดีเจคนนั้นชื่อสกุลตลาเทียนไพโรจน์ครับนี่คือพี่ต้นหอมพี่ต้นหอมเป็นรุ่นพี่ดีเจคนแรกในตึกที่ขอจัดกับตูม ตูมได้บรรจุเป็น DJ A-Time จริงๆเพราะพี่ต้นหอมครับ ความเฟลมันเกิดขึ้นจากตรงไหนมันไวมากมันไวมากน้อง มันไว แบบที่เราไม่คิดว่าเราจะหลงไปกับมัน ตูมกล้าใช้คำนี้เลยครับว่าตูมเคยใช้ชีวิตในวงการบันเทิงแบบ3ล้อถูกหวยมาแล้วเคยใช้ชีวิตแบบหลงระเริงแสงสีเสียงมาแล้วตูมจัดงานวันเกิดทีคือคนมา300คนตูมใช้เงินจัดงานวันเกิดแต่ละปีเป็นล้านนะครับคนบ้าเลยจัดงานวันเกิดเป็นล้านนะตูมกลายเป็นคนที่ใช้เงินทำทุกอย่างใช้เงินแก้ปัญหาขี้เกียจเสียเวลากับการต้องมานั่งอธิบายเชื่อป่ะคนมาขอยืมเงินตูม10,000ตูมไม่ให้ ตูมให้ไป100,000เอาไปเลยนะแล้วไม่ต้องมาขอกูอีก เฮ้ย ทำทำไมอะ ถ่าย IG อุ๊ยญี่ปุ่นร้านนี้น่ากินจังเลยก็กดจองตั๋ว first class บินไปญี่ปุ่นเพื่อไปกินอันนี้แล้วก็บินกลับมาถ่ายงานต่ออย่างนี้เลยอะ คือเราอยากใช้เงินซื้อความ luxury มันเลยทำให้ตูมกลายเป็นว่าอยู่กับเงินอยู่กับผลประโยชน์คนที่อยู่รอบตัวตูมตอนนั้นก็จะมีแต่คนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์เพื่อนสนิทตั้งแต่จันทบุรี หายไปหมดเป็นปีๆตูมไม่เคยได้คุยกับเพื่อนสนิทเลยเพราะพอเข้ามาปุ๊บมึงหรือกูจะไปเนี้ยไม่แพงหรอกมึงหารมาคนละแบบแสนกว่าบาทเองมึงไปปะ ไม่เอามึงกูเกรงใจมึงเออไม่เป็นไรงั้นมึงไม่ต้องไปก็ไปกับกลุ่มคนที่เขาจอมปลอมและมีเงินเหมือนเราคนที่อยากเป็นสามล้อถูกหวยเหมือนกับเราตูมเลยกลายเป็นคนที่ถูกเคลือบด้วยกิเลสแล้วตัณหากลายเป็นคนที่ตูมกล้าพูดคำนี้เลยนะว่าช่วงที่ตูมอยู่จุดที่สูงที่สุดในวงการนั่นคือช่วงที่ตูมตกต่ำที่สุดในชีวิตครับ ปี 2019 โควิดมาตอนนั้นเราก็งานน้อยลงแต่ยังมีเงินอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ไลฟ์สดอยู่ที่บ้านเล่น TikTok อะไรไปยังไม่ได้รู้ถึงความน่ากลัวของมันจนกระทั่งมาเป็นยุคของเรา 2021 ประเดิมปีแรกคนแรกของปีตูมติดโควิดและติดด้วยสาเหตุที่ประมาทเลินเล่อไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและคนหมู่มากเพราะสาเหตุที่ตูมเป็นมันไม่เหมือนคนอื่นเขาตูมไม่ได้ออกไปทำงานแล้วติดนี่ตูมปาร์ตี้แล้วติดมันเป็นความสุขส่วนตัวเพราะอะไรเพราะเราเป็นสามล้อที่ถูกหวย เพราะเราอยากซื้อภาษีสังคมซื้อความสุขส่วนตนเพราะเราลุ่มหลงในแสงสีและอำนาจของเงินครับทำไมเราถึงมาลงเอยแบบนี้ได้วะ มันเริ่มคิดได้ตอนที่เราอะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเป็นเวลาครึ่งเดือนณวันนั้นอะดีเจมะตูมมันป่นปี้ไปแล้วใน Twitter อะชื่อมะตูมมันติด trending จนป่นปี้ไปหมดแล้วอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังงานในวงการบันเทิงมันจบไปไม่รอดแล้วก็เลยบอกกับตัวเองว่าถ้ามีโอกาสออกไปจะไม่ออกไปเป็นดาราแต่จะออกไปเป็นประชากรที่มีคุณภาพและเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนมนุษย์และสังคมให้มากกว่านี้เราไม่เคยกระเพื่อมสังคมเลยเรามีแต่ได้จากสังคมแต่แม่งไม่เคยคืนที่อะไรให้สังคมนี้เลยตูมมีตัวอย่างให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเล่นเรื่องโควิดเป็นเรื่องของคอขาดบาดตายมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงทัศนคติและคนทั่วไปเปลี่ยนแปลงธุรกิจเปลี่ยนแปลงครอบครัวเปลี่ยนแปลงคู่รักเปลี่ยนแปลง mindset มันเป็นตัวที่คัดทุกอย่างและมันก็คัดขีดเส้นชีวิตในวงการของมะตูมใหม่เลยตูมบอกกับตัวเองว่าถ้าตูมรอดออกไปจากห้อง ICU ได้ตูมจะออกไปเป็นคนใหม่ให้ได้ แปลกมากเลยนะ เมื่อก่อนอะเวลามีใครถามคำถามเนี้ยตอนเป็นดาราใหม่ๆตอบง่ายมากเลยอะ คือการที่เราได้ทำงานที่เรารักและการที่เราได้แบบมีเงินดูแลครอบครัวแต่วันนี้ถ้าให้ถามตูมจริงๆความสุขของตูมในวันนี้คือการที่ตูมรู้ว่านี่คือความสุข และเดี๋ยวมันก็จะไป และนี่คือความทุกข์และเดี๋ยวมันก็จะไปความสุขของตูมคือการได้สัมผัสทั้งสุขและทุกข์โดยทำความเข้าใจกับมันว่าอันไหนคือสุขและทุกข์เพราะฉะนั้นตอบแบบอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ขออนุญาตตอบว่าความสุขของมะตูมในปี 2023 คือความเข้าใจครับตูมเข้าใจชีวิตมนุษย์ตูมเลยมีความสุข ไม่ยึดติดไม่คาดหวัง และมันก็จะไม่ผิดหวังและไม่เจ็บปวดครับ ตูมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดให้ตูมหลับตาจินตนาการความเฟลอยู่ต่อหน้าตูมตอนนี้ตูมไม่ได้เห็นความเฟล ตูมเห็นตัวเอง ก่อนติดโควิด ถ้าเกิดตูมมีโอกาสอยากพูดกับตัวเองได้อะตูมอยากพูดว่า ขอโทษนะ กูเป็นมึงไม่ได้แล้ววะ กูไม่อยากกลับไปเป็นแบบนี้แล้วอะ ไม่อยากกลับไป เป็นลูกที่แย่ของพ่อของแม่ไม่อยากกลับไปเป็นดาราที่ไม่ได้ให้อะไรสังคมแต่มีแต่เอาแต่ได้จากสังคมไม่อยากเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ใจพูดจาไม่รักษาน้ำใจคนอื่นหรือมองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นใหญ่ ไม่ชอบและ ขอไม่เป็นแบบนั้นแล้ว และขอบคุณนะที่ทำให้รู้ว่าหลังจากที่เรารู้จักความเฟลในตัวเองแล้วเราจะฟื้นฟูยังไงต่อไปและเป็นมนุษย์ที่พัฒนาต่อไปยังไงได้ขอบคุณที่เป็นร่างหนึ่งให้เรานะเพราะถ้าเราไม่มีคุณเราจะไม่มีร่างสองในวันนี้สำหรับตูมอะ มนุษย์คนไหนที่ไม่เคยเฟลสำหรับตูมตูมไม่เรียกว่ามนุษย์ มนุษย์คือสัตว์สังคม คือไม่ว่าคุณจะมีสังคมที่กว้างหรือไม่กว้างคือเราไม่ต้องมาเทียบว่าอาชีพดาราอาชีพหมอพยาบาลนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่มนุษย์คือมนุษย์เว้ยเพราะฉะนั้นตูมอยากบอกเลยว่าเฟลสินั่นแหละชีวิตเนี่ยแหละชีวิตของคุณคุณจะเฟลเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือเรื่องตอนนี้คุณดูตูมอยู่ตอนนี้เพื่อบอกกับคนดูตอนนี้ว่าเฟลได้เว้ยแต่ฟื้นด้วย อย่าเฟลไปตลอดชีวิต เพราะ สุดท้ายแล้วอะเราจะไม่มีวันรู้เลยว่า ความสุขในการลุกขึ้นยืนด้วยลำแข้งตัวเองมันมีความสุขและมีมูลค่ามากแค่ไหนถ้าเราไม่ล้มเข่าแตกในวันแรกเว้ย เราต้องล้มให้เป็นก่อนจะได้ลุกได้ ครับ
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากดีเจมะตูมในวันนี้นะครับข้อแรกเลยครับผมคิดว่าเส้นทางสู่ความฝันของทุกๆคนเนี่ยแน่นอนว่าในตลอดชีวิตของเรานะครับเราก็ต้องเผชิญทั้งความสุขแล้วเราก็ต้องเผชิญทั้งความทุกข์หน้าที่ของเราไม่ใช่เอาอารมณ์ไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นหน้าที่ของเราก็คือทำความเข้าใจสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ปล่อยวางและไม่คาดหวังผลลัพธ์ใดๆและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับในเส้นทางสู่ความฝันของทุกๆคนเนี่ยถ้าเราตั้งใจทำแค่เพื่อตัวเองมันก็จะมีเพดานของมันที่ทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้และทำให้เราอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ที่เราอาจจะต้องจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเจตนาของเรานะครับให้เป็นเจตนาที่ดีที่ไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อส่วนรวมในวงที่กว้างขึ้นด้วยผมเชื่อมั่นมากๆเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ได้อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ผมได้เรียนรู้จากดีเจมะตูมในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆล่ะครับวันนี้ได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับก็อยากให้คอมเมนต์นะครับพูดคุยกันเราก็อยากที่จะเรียนรู้จากเพื่อนๆด้วยว่าในแต่ละตอนเพื่อนๆได้เรียนรู้แบบไหนกันบ้างนะครับและในตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับโคตรเฟลของเรานะครับนอกเหนือจาก Facebook ที่เราทำกันมานานปีกว่าแล้วนะครับเรายังมี YouTube นะครับแล้วก็ TikTok ด้วยอย่าลืมไปติดตามแต่ละช่องทางผมบอกได้เลยนะครับรูปแบบของคอนเทนต์ไม่เหมือนกันเลย เราตั้งใจที่จะทำ personalize หรือทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับแต่ละช่องทางโดยเฉพาะเลย ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ อาทิตย์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใคร เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ Pro Plug In พร้อมอยู่เคียงข้างคุณทุกความเฟลครับ